คอนเทนต์ในวันนี้ฮะก็เดี๋ยวว่าจะหยิบเป็นไอเนี่ยที่เพิ่งปรับ balance ไปก็คือเจ้าตัว Fancy Fencing Rapier นะฮะก็มี Clover มาฮะเดี๋ยวเราเก็บไว้ครับมันใช้ Clover ในการเพิ่ม damage ให้ตัวเองนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการ critical ด้วยหยิบมา Healing Herb นะครับเก็บไว้ทำเป็นขวดยาแล้วก็ Pocket Sand ฮะไหนๆลดราคาก็เดี๋ยวหยิบมาใช้ครับขายยังพอได้ราคาคืนนะครับหนึ่งบาทเท่ากัน โอเคฮะศัตรูมีไม้กวาดหนึ่งอันนะครับมีดาบนะกล้วยหนึ่งและ Healing Herb หนึ่งนะครับอ่าสองอาวุธมาเลย <laughs> โอ้ว่าผมแตกอ่ะเราดีที่ว่ามี Clover นะครับแค่นั้นเองกับทรายครับปลาติดตาบอดไปหนึ่ง stack นะฮะก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะได้โอกาส crit ขึ้นมามากกว่าเท่านั้นเองฮะแต่โดนสองอาวุธเข้าไปก็เรียบร้อยเลยเลือดน้อยกว่าแล้วเนี่ยจบ โอเคช่องเก็บของล็อกไว้มันก็ยังมาอีก อ่ะมาก็ดึงมาแล้วก็จะมีเป็นเอ่อเลือดนะครับขวดเลือดเรามาอัปเกรดนะอ่าตังหมดแล้ว รอบนี้เราได้ยืนมากขึ้นนะฮะก็ได้ฮิวมาหน่อยมีขวดเลือดด้วยฮะเจอไม้กวาดและกล้วยสองอันหมูมาหนึ่งตัว damage เรียกได้ว่าน่าจะพอๆกันนะฮะ <laughs> เผลอๆไม้กวาดนี่ตีแรงกว่าด้วยครับแต่เราได้ critical ฮะฝั่งนู้นไม่มีเป็น clover ฮะอ่าโอเคครับอุ้ยฮิวมาเต็มเรียกได้ว่าไม่ต่างกันนะครับเออเราได้เปรียบเรื่องขวดยาจบเลยครับแค่นี้เอง หมูมาอ่าโอเคเดี๋ยวมาเก็บงงเก็บเงินนะครับแล้วก็เราสามารถทำ shovel ได้นะฮะเอาไว้ขุดสมบัติครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาหมูมาอัปเกรดก่อนนะครับแล้วก็อยากได้เป็นรองเท้าด้วยอ่ะรองเท้ามันได้ clover มาด้วยแล้วก็ได้ empower ฮะทำให้ตีแรงขึ้นด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราพักไว้เท่านี้คงจะไม่ทำ shovel นะครับเพราะว่าช่องมันเต็ม <laughs> นี่ไงเจอ shovel เลยครับมีดมาหนึ่งอันแล้วมี poison ด้วยนะครับจากกระเป๋าที่อยู่ในโลงศพนะครับอืมกล้วยสองใบกินยาแล้วเนี่ยไม่น่าจะสู้ได้ฮะ damage แบบน้อยจัดๆนะแพ้ไปฮะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ craft ได้เลยนะครับผสมได้เลยนะโอเคเดี๋ยวผมหยิบมา เอ้ยผมว่าจะเล่น rapier นะเนี่ย คือถ้าเราทำอัปเกรดไปอ่ะมันจะเป็น Bloodthorne ซึ่งมันจะเป็นคนละสายกันเลยครับมันจะเป็นสายแบบเน้นค่า spike เน้นค่าแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยฮะดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันคนละสายกันเลยฮะถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับอ่ะโอเคมีแววเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วเราไปนี่ดีกว่าฮะไหนๆของมาแบบครบให้เล่นอย่างเงี้ยไป Bloodthorne กันดีกว่า มันจะเปลี่ยนค่า regeneration ครับไปเป็นค่า vampirism ครับก็คือเปลี่ยนจากการ regen ช้าๆเป็นการตีดูดเลือดนั่นเองฮะแล้วก็ใช้ค่า spike ในการเพิ่ม damage ให้ตัวเองนะครับ ส่วนของที่เราหยิบมาในตอนต้นเกมกะว่าจะไปทาง rapier นั้นก็คิดว่าน่าจะพอใช้ได้นะเพราะว่า cover มันก็ช่วยในเรื่องของ critical นะครับเพียงแค่เอาอาวุธเนี่ยไปไว้ใน Ranger Bag นะครับไปใส่ไว้หรือว่าแตะไว้สักช่องหนึ่งฮะมันก็มีโอกาสตีติด cri ละก็ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับคิดซะว่าตอนต้นเกมผมไม่ได้พูดแล้วกันว่าจะเล่น rapier <laughs> ไม่ใช่เลยครับ คือเกมมันค่อนข้างจะต้องใช้การสุ่มนะครับ <laughs> เราไม่รู้ว่ามันจะออกมาเมื่อไหร่ บางเกมก็ไม่ออกมาก็มีนะฮะ เพราะงั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามไอเทมที่มันโผล่มานะฮะ ยิ่งของระดับสูงแล้วด้วยนะครับ ยากหน่อยยากหน่อยอะตอนนี้เรามีของ godly ต้นเกมมาเลย ยาวครับบอกเลย ชนะยาวๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเอาถุงมือมาเก็บไว้ทำเป็น Vampiric Glove นะครับ ก็จะได้ความเร็วในการโจมตีรวมทั้งมันจะได้ค่า Vampirism ด้วยนะครับ ก็คือการดูดเลือด และการดูดเลือดเนี่ยมันจะไปเพิ่ม damage ให้ตัว Bloodthorne ได้ ส่วนในตอนนี้ฮะ damage เดิมๆเลย ไม่มีอะไรแตกต่างจากอุปกรณ์ปกติเลยครับ คือเนี่ยฮะตีไปก็แทบจะไม่ต่างจากเขาเขามีดาบสองอันอ่ะแต่พอเรามีค่า regeneration ครับนี่ฮะ buff ขึ้นมาแล้วนี่ตีแรงขึ้นแล้ว ตีแรงขึ้นแล้ว ตีแรงขึ้นแล้ว เนี่ยครับ Bloodthorne ฮะ คือถ้ามันไม่ buff มันก็คือ damage อยู่แค่ สี่ถึงแปด นะครับสำคัญมากต้องมีค่า regeneration ซึ่งเราได้จากขวดยาที่อัปเกรดขึ้นมา หรือว่าเอา healing herb ก็ได้ครับ เอามาสต็อกเก็บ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 ไว้เยอะๆนะฮะ ต้นเกมเปิดมาปุ๊บ เรามีค่า regen เลย เราได้ buff เลยนะครับ ไม่ต้องรอขวดยาทำงาน ก็จะได้ หนึ่งต่อสอง นะครับ เพราะว่า regen เนี่ย convert ทีก็คือ convert ทั้ง สอง อย่าง เปลี่ยนจากค่า regen เป็นค่า spike และก็ค่า vampirism นะครับ เปลี่ยน สอง อย่างเลยเท่ากับว่าทุกค่าหนึ่ง regen เราจะได้สอง damage และขวดยามันให้มาสอง regen มั้งเราได้สี่ damage มาเลยนะครับ อ่ะ รอบนี้ผมซื้อหมวกมานะครับ อาวุธเราตอนนี้คือแบบแข็งแกร่งแล้ว <laughs> ไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้ว เหลือแค่ buff ในเรื่องของความเร็วแล้วก็หาเสื้อมานะครับ หาการป้องกันมา อ่ะเนี่ยครับ กินยาแล้วเก่งขึ้นครับ ได้ regen มาครับ เปลี่ยนเป็น spike เปลี่ยนเป็นดูดเลือดครับ ยาวบอกเลยยาวครับ ชนะยาวๆ แล้วนี่อะไรเนี่ย Magic Staff อืม สามารถใช้ได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า stamina เราจะหมุนทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ buff ความเร็วแบบอย่างที่เคยเล่นเล่นกันนะฮะ ผมเล่นแค่อาวุธเดียวก็คือแบบไปเร็วสุดๆ ยิ่งเป็นถุงมือ Vampiric Glove ด้วยนะครับ คือแบบจะ buff ความเร็วมากแล้วเราสามารถแปะได้สูงสุด หก อันเลยนะครับ ซ้ายขวา ก็ถ้าอยากได้มากกว่านั้นก็บนล่างอีกเนี่ย <laughs> เป็นแปดเลย อ่ะ ตอนนี้ครับเหมือนจะสู้ไม่ได้เนี่ย ผักเยอะเหลือเกิน รอ รอขวดยาทำงาน โดนพิษรัวๆฮะ เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนแล้วด้วยครับ โอ้โห ไม่มีขวดยามันอยู่ไว้ได้แล้วทำงานเลยครับ กลับคืนมา ตีกลับคืนมา ตีผมไม่ไหววะ <laughs> แพ้พิษ แพ้พิษ เนี่ยมีแต่พิษทั้งนั้นเลย อาวุธเขามีแค่อย่างเดียวนะฮะ ก็คือมีด เขาเด้งแบบพิษรัวๆนะฮะ เราไม่มีอะไรลบลบล้างพิษด้วยครับเนี่ยครับ damage เขาอยู่ที่พิษเนี่ยร้อยสี่เลย ลบไม่ทัน ลบไม่ทัน ก็ถ้าอยากลบเราไปเล่น Pathfinder ได้นะฮะ มันจะมีเป็นค่าต้านทาน Poison นะครับ ซึ่งเราเล่นกันเมื่อวานนี้ ลองไปดูกันได้นะครับ ถ้าใครแบบพลาดไป ส่วนในเกมนี้เนี่ย Hunter ลดราคานะครับ สาย Critical ลดราคา แต่ดูแล้วว่ามัน damage อาจจะน้อยนะครับ Critical ไปก็อาจจะไม่แรงเนาะเรามา Life Finder ดีกว่า มันจะได้ค่า Regeneration นะครับ หรือว่าเอาไปคู่กับ Pathfinder ก็ได้ฮะ ถ้าจะเน้นยืน ซึ่งอาวุธนี้ฮะ ถ้าจะเน้น damage ก็เนี่ยครับ Life Finder นะครับ มันจะได้ mana ได้ Regeneration นะครับ ตามดาวที่มีอยู่ในรอบๆของเจ้าตัวของอาชีพเนี่ยแหละฮะ แต่ถ้าเป็น Poison Ivy ครับ Pathfinder อันนี้เนี่ย มันจะวางไอเทม Nature เหมือนกัน แต่จะเป็นการต้านทานพิษ และเมื่อเราได้ค่า spike ขึ้นมานะครับ มันก็จะทำ damage พิษส่งไป ถ้าศัตรูมีมากกว่า สิบสาม ก็คือจะโดน damage แรงขึ้น เล่นง่ายสุดจะเป็นทาง Life Finder สำหรับอาวุธนี้นะครับ มันได้แน่ๆ Regeneration ครับ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ครับ มันจะโหดมากๆเลย ไป โอเคฮะ ตอนนี้ผมต้องการช่องจำนวนมากๆเลย เพราะว่าไอเทมนี้ถ้าจะวางให้ดาวครบเนี่ย ใช้ช่องเยอะมากครับ อ่ะ มีเป็น potion มาเพิ่มเติม ซึ่งเดี๋ยวเราเอากล้วยมาผสมกับนี่ดีกว่า Heroic Potion นะครับ มันได้ค่า regen ด้วยถ้าแบบ stamina แบบหมดนะฮะ เมื่อหมด stamina จะกินน้ำยาขวดนี้แล้วก็ได้ Empower หนึ่ง ได้ regen หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปวางในพวก Potion Belt เนี่ย กระเป๋ายาเนี่ย มันก็เนี่ยฮะผสมกันนะครับ มีโอกาสที่จะได้ combo ไป ก็จะได้ regen มากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วผมอาจจะได้ใช้นะ ผมเร่งความเร็วแบบสุดๆ มันต้องมีการกระดกกันบ้างแหละ โอเคฮะ เริ่มจากหาช่องเก็บของก่อนนะครับ เราจะต้องแบบใช้จำนวนมากเลย อ่า ไปฮะ Potion Belt ตอนนี้ลดราคามา ส่วนขวดน้ำยาพิษไม่เล่นนะฮะ วันนี้เราไม่เล่น ต่อให้ลดราคาก็จะไม่เล่นเพราะว่าไม่ใช่สายพิษแล้วก็มันโดนตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรลบล้างเลย นอกจากว่าจะใช้ mana นะครับ ครบ ห้า ไอเทมอาชีพจะลบล้างให้ มีเสื้อมานะครับ Leather Armor อันนี้เนี่ยเราสามารถไปผสมได้ครับ เป็นสายแบบสร้างค่าบล็อกเรื่อยๆอ่ะ โดยใช้เลือดตัวเองนะครับ ก็จะแบบเจ็บตัวหน่อย ซึ่งมันคู่กับสายดูดเลือดได้ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจัดตำแหน่งนิดนึง แยกโซนนะครับ แยกโซนไป เริ่มต้นมาครับ ได้มาหก regen นะครับ ได้หก mana แล้วเปลี่ยนเป็น Vampirism นะครับ มีค่า spike ขึ้นมาฮะ damage เพิ่มขึ้นมา ติด cri นิดหน่อย โอ้โห เนี่ยครับ มันโหดตรงนี้นะฮะ ไม่ทันกลางคืนเลย อันนี้ regen ยังดูดไปไม่หมดครับ <laughs> damage ขึ้นมา สิบเก้าถึงยี่สิบสาม อ่ะ เยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากๆเลย ยังดูดได้หมดเลย ยังดูดได้อีกสองนะครับ ก็จะเปลี่ยนค่า regen เป็น spike กับ Vampirism นะครับ สองอันนี้เนี่ยก็จะไปบวก damage ครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ เท่ากับว่าในรอบนี้ครับผมบวกมา สิบสาม damage เลยนะครับ ไหนจะได้ Empower อีกจากขวดยานะครับ อ่ะ โอเค ผมล็อกไอ้นี่ไว้ Acorn เอามาเพิ่ม cri นะครับ ส่วนขวด Strong Stone Skin อันนี้เนี่ย มันจะได้ค่า spike เหมือนกันนะ มาบวก damage แต่มันจะอยู่ได้แค่ชั่วคราวนะครับ สาม วินาทีเอง เพราะงั้นเราไม่ทำ เราจะทำแค่ สอง ขวดนะฮะ คิดว่าอาจจะเป็นขวดยา สาม ขวดด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวดูกันอีกทีว่า stamina พอไหม ตอนนี้ยังหมุนทันอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ ความเร็วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาจจะต้องมีขวดที่สอง อ่ะกระเป๋า Fanny Pack ครับอะไรต้องการความเร็วอีกไหมก็จะมีแค่พวกพืชผักนะฮะซึ่งก็อาจจะช่วยนิดหน่อยนะอย่างบลูเบอรี่ครับช่วยสร้าง clover ถ้ามี mana ครบสิบนะครับแล้วก็แครอทมันช่วยสร้าง Empower ให้ครับถ้ามี clover ครบห้าเป็นอย่างน้อยนะครับมีโอกาสที่จะสร้าง ในตอนนี้ฮะเริ่มต้นมาเรา บี เจ็ด นะครับได้ buff มาเลยตั้งแต่แรกๆเลยครับเจอกับครัวฮะมีเป็น Steel Goobert ด้วยนะครับสาย critical มามีทรายเต็มไปหมดครับ <laughs> นี่ดีนะยังไม่เยอะมากมายฮะมีแครอทช่วยล้างด้วยครับเรียบร้อยฮะ อ่ะรอบนี้กิน regen ไปหมดเลยก็เนี่ยครับ damage เพิ่มมา สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดหก ต่อวินาที อืม critical ดีกว่าเมื่อกี้เหมือน cri ยังไม่สุดเลยครับอันนี้จะสุดยากหน่อยเพราะว่า clover เราแบบมีไม่เยอะ แล้วเดี๋ยวซื้อ Walrus Tusk มานะครับ อันนี้เป็นของ Nature นะฮะ มาเพิ่มดาวได้ให้กับตัว Yggdrasil Leaf นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดสักหน่อยก็ได้ครับ เป็น Spike Shield ครับ มันจะได้ค่า Spike เพิ่มขึ้นมาด้วย จากอันนี้สร้างได้แค่หนึ่งนะครับ มันก็จะแบบ stack ขึ้นมาเป็น สอง เป็น สาม ได้ โดยมันจะขึ้นให้ก็ต่อเมื่อเนี่ยครับมีค่าบล็อกนะครับเกิน สามสิบ เมื่อได้รับค่าบล็อก สามสิบ นะครับ จะเพิ่มให้หนึ่งก็รวมๆแล้ว หกสิบ อ่ะ <laughs> ผมมีเสื้ออยู่นะครับ พอจะสร้างได้นิดหน่อย ก็เดี๋ยวถ้าอัปเกรดเสื้อเนี่ยมันก็จะสร้างได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเลย Blood Amulet สักอันหนึ่ง รอบนี้ครับเจอกับกระทะมาฮะผักล้อมรอบมา ยังไม่ทันกลางคืนเลยครับ จบแล้วฮะ โหดจริงโหดจริง นี่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย ส่วน critical ฮะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เปอร์นะครับ พอได้อยู่แล้วก็มาฮะ Blood Amulet เอามาอัปเกรดได้ละ Healing Herb ครับไม่ต้องอัปเกรดนะฮะปล่อยไว้แค่นี้เอามาแบบเริ่มต้นมาได้สอง regen โหดมากอ่ะช่องเก็บของฮะสี่ช่องวางโล่ ผมจะอัปเกรดถุงมือก่อนนะครับเพื่อให้อาวุธเนี่ยตีได้เร็วมากขึ้นเอา damage มาก่อนจะได้จบเร็วๆรอบนี้มีดบานเบอร์เลยฮะมีเป็น Mana Thirst เรียบร้อยครับไม่ทันได้กลางคืนจริงๆ Mister Sucker ทำงานไม่เต็มที่เลยฮะเอารอบนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ครับโหดจริงๆ critical เจ็ดสิบห้า เปอร์นะฮะ ไปครับรวมเป็นถุงมือ Vampiric Glove นะครับหลังจากผ่านไปสี่วินาทีเราจะได้ Vampirism มาด้วยหกนั่นก็แปลว่าเราจะได้ damage มาอีกหกฮะหลังจากผ่านไปสี่วินาที อ่ะเติมเต็มช่องเล็กๆไปมีเป็นหนังสือ Book of Life นะครับเอามากันตายได้หน่อยแล้วก็ลบล้างสถานะตาบอดได้นะครับโอเคผมมี mana จริงๆมันมีได้จาก Yggdrasil Leaf อยู่มันจะสร้างให้ฮะจากพวกของ Nature นะครับอ่ะลองดึงมาแล้วกันลองดึงมามันลดราคาด้วยนะครับไม่มีอะไรจะเสียมี Mana Orb ครับมาช่วยสร้าง mana ได้เหมือนกันนะครับแต่เสียดายไม่ใช่ของ Nature ฮะหาจุดวางลงยากยาก รอบนี้ครับเจอกับสายค้อนมีดนะครับค้อนมาหนึ่งมีดมาสองมีโล่มาด้วยฮะโอ้โหและค่าบล็อกอย่างเยอะเลยกันตายเราทำงานครับเฮ้ยมันทำงานเร็วไปหน่อยอ่ะค่าบล็อกผมยังไม่หมดเลยอ่ะ เข้าสู่ช่วงกลางคืนเลยฮะ รอบนี้จบช้าหน่อยแต่ได้ damage ค่อนข้างแรงกว่าเดิมนะครับ อยู่ได้นานกว่าเดิมเรียบร้อยหัวจบไปที่ แปดสิบแปด ช็อตสุดท้าย ครบแล้วนะครับ สิบ ถ้วยฮะ แต่เดี๋ยวเราไปกันต่อฮะ อ่ะ นี่ฮะ damage ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบหก ฮะ แต่ critical ดูเหมือนว่าจะหายไปหน่อย อ๋อเขามี gem ม่วงนะครับ มาลบล้าง buff ของเรา clover เหลือแค่นี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะ ความเร็วก็พอใช้ได้อยู่ stamina เริ่มไม่พอและนี่แค่อาวุธเดียวเอง ถุงมือลดราคามาฮะ เออจ้ะมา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 เหมาหมดร้านฮะ รอบนี้ถุงมือได้มาได้เอคอนมาช่วย cri แล้วก็ได้ช่องมานิดหน่อย จัดตำแหน่งใหม่กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากล่อง gem มาละ ตอนนี้เราไม่มี gem นะครับ ขาดในเรื่องของ gem และก็ช่วง Survivor เนี่ย ช่วง ห้ารอบสุดท้ายเนี่ย เจอแต่โหดๆนะครับ อ่ะ ลองดูกันครับ จัดตำแหน่งใหม่พอสมควรรอบนี้มีเป็นมีดครับแวมไพร์และก็กูเบิร์ต poison นะฮะ มาตั้ง debuff poison นะครับ Shield of Valor สองอันครับ ซึ่ง damage หลักตอนนี้กำลังจะผสมเป็นนู่นฮะ Mana Thirst ครับ ยังไม่ค่อยมีเป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ เรียบร้อย เหมือนว่า item มัน trigger ช้าไปหน่อยนะครับ พิษเราเลยโดนน้อยเลยฮะ จริงๆ เรามีแค่แครอทอันเดียวนะที่ลบล้างได้นะครับ อ่ะ damage สุดท้าย เจ็ดสิบ เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆครับ ได้ critical ด้วยฮะ เลยไปถึง เจ็ดสิบ ได้ ช่องเก็บของลดราคาครับ มาวางแนวนอนดีกว่า ตรงนี้พอดี โทพาสนะครับ โอเคเลยฮะ ได้ความเร็วคือ stamina ไม่พอแน่ๆเลย อ่ะ มีเป็น pineapple นะฮะ สับปะรดมาช่วยสร้างค่า spike ได้ แล้วก็ตะเกียงเกียงนี่บวก ยี่สิบเจ็ด damage ด้วยนะครับ ถ้ามีค่า block cover spike แล้วก็ mana รวมทั้งเลือด ยี่สิบเจ็ด นะครับ เสียตรงนี้ ห้า อย่างได้ ยี่สิบเจ็ด damage เพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งก็เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู เราตีดูดเลือดได้นะครับ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ถ้าจะลดเลือดเราไป ยี่สิบเจ็ด นะ อ่ะ รอบนี้ครับกำลังจะทำขึ้น Bloodthorne นะฮะ buff มาเต็มเหมือนกัน เป็น Light Spider เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยฮะ จบครับ คือโชคดีที่เราอ่ะได้ขึ้นมาก่อนอ่ะ มันแบบยิงยาวมาเลยอ่ะ ขอแค่มี buff regeneration โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะดึงเป็น Pineapple นะฮะ แล้วก็เราจะต้องผสม น่าจะเอาเป็น Vampiric Glove มาอีกอันหนึ่งครับ ได้ buff บวกหกมา ซึ่งถ้าเราทำเสื้อก็คือจะเปลี่ยนเลือด สามสิบ นะครับ เป็นโล่ หกสิบ ซึ่งก็โอเค ได้ สอง เท่าแหละ แล้วก็ได้ค่าดูดเลือดมาด้วย และทุกๆ สามวิจะเปลี่ยน สิบ เลือดเป็นค่าบล็อกนะฮะ ก็คือในระหว่างนั้นต้องดูดเลือดกลับมาให้ทันหรือไม่ก็ใช้ยาอ่ะเดี๋ยวผมทำเป็น Vampiric Glove แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเอาสับปะรดนะฮะมาช่วยสร้าง spike นะครับเอามา buff ความเร็วให้กับสับปะรดด้วยนะฮะ เราจะได้ spike ได้เร็วขึ้น heal ได้ด้วยนะครับ รอบนี้ครับเจอกับ Bloodthorne เหมือนกันนะฮะ แต่ไม่เห็น item อาชีพเนาะ ไม่รู้ว่าขายทิ้งไปแล้วหรือเปล่า เรียบร้อยครับ จบเร็วมากๆครับ Book of Life มาอีกแล้วฮะผมไม่ได้ใช้แล้วนะรู้สึกไม่ค่อยถูกใจนะครับมันแบบสร้างสถานะกันตายเร็วไปหน่อยนะครับ mana เราตอนนี้คือสิบแล้วนะครับเริ่มต้นมาได้สิบเลยเพราะว่าทุกดาวติดหมดเลยนะครับงั้นก็แปลว่าเริ่มต้นมาผมจะสร้างนี่เลย <laughs> สร้างกันตายมาเลยนะครับก็เลยไม่เอาดีกว่าอ่ะ buff ให้สับปะรดฮะได้ถุงมือมาสองอันนะครับเท่ากับว่า Pineapple หรือสับปะรดอันนี้ฮะจะ buff ได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถุงมืออย่างละสามสิบห้าแล้วไปแปะกับ Funny Pack สิบเปอร์ก็จะเร็วขึ้นประมาณ แปดสิบห้าเปอร์นะครับ เฮ้ยยังเร็วไม่พอมาเร็วอีกเร็วอีก Healing Herb ฮะเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะจริงๆมันครบแล้วแหละแต่ค่อยๆเคลียร์ที่ไม่ใช้ทิ้งไปนะครับ gem สีม่วงฮะเอามาลบสถานะ buff ของเขานะครับมาโอเคและก็มีเป็น Walrus Tusk นะครับอันนี้ได้หนึ่ง spike นะ อ่ะแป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 ะมีทรายอ่ะไม่ได้ใช้ <laughs> แต่ช่องยังไม่เต็มฮะใช้ไปก่อน เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเอาไอเทมอาชีพมาใช้กันเหรอฮะคนนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับขายทิ้งไปเหมือนกันทำเป็น Bloodthorne เหมือนกันนะครับอาวุธหลักแล้วก็มี spike ค่อนข้างเยอะอ่ะกันตายมาหน่อย โดนไปแปดสิบสี่ เก้าหกแล้วแปดสิบเจ็ดครับโอ้โหตีอย่างรวดเร็ว นี่ความเร็วผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง crit หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ damage สี่สิบแปดถึงห้าสิบสองเลยเจ็ดสิบต่อวินาทีครับ เจ็ดสิบจุดสาม เป็นค่าประมาณนะฮะส่วนตะเกียงได้ใช้ปะเนี่ย ดูดูแล้วเหมือนจะไม่ได้ใช้ฮะค่าบล็อกมันจะหายไปก่อนเพราะว่าเรามีแค่เสื้อเล็กๆอ่ะมันต้องใช้เจ็ดค่าบล็อกนะครับ ซึ่งถ้าเราอัปเกรดเสื้อมันน่าจะแบบโอเคได้สร้างได้ damage เยอะมากๆแต่ไม่ทันแล้วฮะอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะ pineapple อันสุดท้ายมี clover ฮะมา critical นะฮะ โอเคไม่มีของน่าสนใจสี่บาทสุดท้ายงั้นเดี๋ยว Healing Herb แล้วกันนะครับหมดแล้วฮะเรียบร้อยเหลือแค่ขายบางอย่างก็น่าจะเป็นกล่อง gem นะครับขายทิ้งทวนไปแล้วก็สุ่มเล่น โอ้โหพอดีเลยสองบาทนะครับ <laughs> แต่ไม่มีที่แปะแล้วนะฮะก็จะมีที่แปะได้สับปะรดอะแปะได้ โอเคครับของที่เราใช้ก็จะประมาณนี้นะฮะมีขายได้อีกนิดหน่อยก็พวกทรายพวกอะไรแต่ไม่มีอะไรน่าดึงละสุ่มไปก็น่าจะไม่มีตังค์ดึงแล้วนะครับขวดยาเสียดายหน่อยที่ว่ามาน้อยนะครับผมอยากได้ขวดเหลืองมากกว่านี้เพราะว่า stamina ตอนนี้ไม่พอใช้เลยครับนอกจากว่าเอา gem เหลืองมาใส่ที่อุปกรณ์ป้องกันนะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้ stamina หน่อยเวลาโดนโจมตี ซึ่งก็มีแค่เม็ดเดียวนะครับอ่ะไปใส่ในอาวุธนี่แหละโหลดใหม่ก็โหลดใหม่เร็วนะครับอ่ะรอบสุดท้ายเจอกับสายดูดเลือดมานะครับมีโล่มาสองอันนะฮะครูเบิร์ตนิดหน่อยมังกรตัวเล็ก stamina ของเราไม่พอครับรัวรัวฮะตืดตืดรัวรัว เรียบร้อยหู damage สุดท้ายหนึ่งร้อยสี่สิบสองเลยเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ damage ของดาบนี่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ เวอร์เวอร์อย่างนี้แสดงว่าได้ตะเกียงมาแน่นอนนะครับได้ตะเกียงมายี่สิบเจ็ดแน่ๆมาลองดูความเร็วสับปะรดบ้างฮะโอ้โห เหลือ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เองเหรอจากสี่วินะครับได้ buff ถุงมือเข้าไปกับ funny pack อีกสองอันนะครับหนักหน่วงจริงๆ buff full มาเลยฮะอ่ะมาลองดูฮะตะเกียงมันกินไปตอนไหนวะก็จะกินตอนที่เรามีโล่นะครับอ่านี่ไงครับตรงนี้เลยนะฮะเสียโล่เสียนู่นเสียนี่เสียทุกอย่างรวมทั้งเสียเลือดด้วยนะครับยี่สิบเจ็ดหน่วย เพื่อไป buff damage ให้กับดาบยี่สิบเจ็ด damage นะครับก็แลกกับ critical ที่อาจจะหายไปอ่ะเสีย clover ไปก็ทำยากอยู่นะครับต้องอัปเกรดเสื้อถึงจะได้มีค่าบล็อกมาเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้อัปเกรดครับมันก็ได้แค่ลุ้นๆว่าถ้าศัตรู damage ไม่เยอะค่าบล็อกเรายังเหลือก็พอที่จะสร้างได้ครับซึ่งก็เนี่ยฮะสร้างได้แค่รอบเดียวนะครับค่าบล็อกเราหมดแล้ว <laughs> ต้องอัปเกรดเสื้อก่อนนะครับถึงจะไม่สมบูรณ์แต่ก็คือแบบโหดมากๆเลยนะฮะผมยังมีขวดยาเหลืองที่อยากได้อยู่ครับขวดยา stamina แล้วก็อยากอัปเกรดเสื้ออยากทำนู่นทำนี่อีกแต่คือมันจบแล้ว อ่ะโอเคนี่คือ Bloodthorne นะครับดูเหมือนจะไม่โหดแต่มันโหดมากๆเลยนะฮะถ้ามาเข้าคู่กับอาชีพ Life Finder ครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะสร้างค่า regen ให้แบบเยอะมากๆมันก็จะเปลี่ยนค่า regen เป็นค่า spike เป็นค่า vampirism นะครับมาเพิ่ม damage ให้ตัวมันเองแค่อาวุธเดียวก็คือ stamina ไม่พอแล้วถ้า buff ความเร็วแบบสุดๆแล้ว <laughs> อ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมฮะสวัสดีครับ